Nostalgia หรือการโหยหาอดีต ทุกคนคงเคยระลึกย้อนถึงความหลังครั้งยังเป็นเด็ก เคยวิ่งเล่นกับเพื่อน เคยมีช่วงเวลาดีๆ เคยเล่นเกมสนุกๆ ที่ยุคสมัยนี้คงหาแบบนั้นไม่ได้ คิดถึงเมื่อไหร่ก็อิ่มเอิบใจ และเผยยิ้มออกมา หัวเราะออกมา รู้สึกอาลัยอาวรณ์โหยหา ทวินหา อันนี้ก็คงเวอร์ไปหน่อย โทษทีครับ แต่หัวข้อวันนี้ก็นั่นแหละครับ 5 เกม PC ที่น่าคิดถึง แต่ผมต้องออกตัวก่อนนะครับ ว่าข้อมูลส่วนใหญ่มาจากพี่ๆในทีมที่เกิดทันยุคนั้น ส่วนผมก็อาจจะทันแค่บางเกม <laughs> งั้นเรามาลองดูกันครับว่ามีเกมอะไรกันบ้าง Pocket Ninja เป็นเกมเมื่อ 12 ปีที่แล้ว เอาจริงๆ เกมนี้ผมยังทันอยู่นะ Pocket Ninja เป็นเกม turn-based ที่เล่นผ่านเว็บไซต์เบราว์เซอร์ครับ อยู่ในความดูแลของ Funbox โดยนำการ์ตูนจาก IP ดังอย่างนารูโตะ วันพีซมาเป็นตัวละครหลัก มี skill ความสามารถที่แตกต่างกันไป สามารถนำของสีขาวเนี่ยปรับขึ้นเป็นสีส้มได้ โดยไม่ต้องหาของใหม่ ระบบสัตว์เลี้ยงที่ช่วยเพิ่ม status ระบบ PK ที่เป็นจุดเด่น ในสมัยนั้นเนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ได้รับความนิยมมากๆเลย แต่ก็ต้องถูกปิดไปด้วยเรื่องของลิขสิทธิ์ตัวละครนี่แหละครับ Fleabag vs Mutt หรือที่เราเรียกกันติดหูว่าเกมหมากับแมวตีกัน ซึ่งมันก็คงไม่ผิดอะไร ก็ตัวละครหลักเป็นหมากับแมวอะในเกมมีแมวที่ชื่อ Fleabag กับสุนัขที่ชื่อมุดเป็นสัตว์เลี้ยงของบ้านสองหลังที่อยู่ติดกัน แต่ดูทั้งคู่ไม่ค่อยชอบกันสักเท่าไหร่ คงเป็นเรื่องปกติของสัตว์สองตัวนี้ เกมจะมีโหมดให้เราเลือกระหว่างเล่นคนเดียวกับเล่นกับเพื่อน โดยแบ่งเป็นสองฝั่ง ฝั่งที่เป็นแมวกับฝั่งที่เป็นหมา คอยปาเศษอาหารใส่กัน โดยผู้เล่นจะต้องกะแรงในการปาเพื่อให้เศษอาหารโดนฝ่ายตรงข้าม โดยดูจากแรงลมและ skill ให้ใช้เป็นรอบๆไป
ピカチュウ。
โปเกมอนวอลเลย์บอล อันนี้ไม่พูดไม่ได้เลยครับ กับเกมในตำนานหลังห้องเรียนที่เราต้องรับบทแข่งกันเอง คล้ายๆวอลเลย์บอลชายหาด โดยมีพิคาชูเป็นตัวเอก แล้วก็มีตัวเดียวด้วยครับ เอาจริงๆ เกมมันน่าชื่อพิคาชูวอลเลย์บอลนะ <laughs> แฮปปี้คนเลี้ยงหมู อันนี้สนุกครับ ขโมยหมูกันสนุกเลย เป็นเกมที่เพิ่มความสนิทกับเพื่อนได้ดี มีเรื่องกันก็บ่อย เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ โดยเกมจะให้เราได้เลี้ยงและดูแลหมู โดยมีหมูชนิดต่างๆให้เลี้ยง ให้อาหาร ทำความสะอาด ขยายคอก ผสมพันธุ์ แปรรูป ขโมยหมู แต่ถึงจะฮิตมาก แต่กระแสของเกมมือถือในตอนนั้นที่มาแรง ก็ทำเอาเกมบน Facebook ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่ และเกมแฮปปี้คนเลี้ยงหมูเอง ก็ต้องปิดให้บริการไปในปี 2017 แต่ตอนนี้มีเวอร์ชันมือถือแล้วนะ Space Pinball โดยเกมจะนำเสนอผู้เล่นในฐานะของสมาชิกกองยานอวกาศ ที่ทำภารกิจให้สำเร็จเพื่อเพิ่มระดับ ผู้เล่นสามารถได้รับลำดับเก้าอี้ที่แตกต่างกัน โดยเรียงจากต่ำสุดไปสูงสุด นายร้อย ธง ร้อยโท กัปตัน ผู้บัญชาการ พลเรือจ่าจัตวา พลเรือเอก อธิบายมาซะยิ่งใหญ่เลย แต่มันก็คือเกมพินบอลนี่แหละครับ แค่นั้นเลย การที่ได้นึกถึงเกมเก่าๆในวันวาน ถึงไม่ได้กลับไปเล่นมันแล้ว แต่ก็ยังมีความสุขอยู่ เพื่อนๆคนไหนที่มีเกมเก่าๆอยู่ในดวงใจ ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เราเองก็ผ่านวัยเด็กมาด้วยอุปสรรคพวกนี้แหละครับ ยุคที่ไม่มีเฉลยเกม ไม่มีโปรแกรมโกงเกม ขนาดเกมที่เป็นภาษาญี่ปุ่นอะเรายังเล่นมันได้เลย มันเลยอาจจะเป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งในชีวิต ที่ทำให้เราโตขึ้นมามีความอดทน ความพยายาม เอาไว้ยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ขอตัวก่อน สวัสดีครับ